สวัสดีครับพี่น้องต้อนรับพี่น้องเข้ารับชมช่องคนไทโคกาลจักรครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่วัดบ้านหนองเรือหมู่สองตำบลกุดชุม อำเภอกุดชุมจังหวัดยโสธรครับพี่น้อง นะฮะมื้อนี้สิพาพี่น้องมาร่วมทำบุญนำกันนะครับ มาจังหันนะครับผม กับยามมื้อเช้านะครับ ในชุดปฏิบัติการชุมชนยั่งยืนเพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติด ตามยุทธศาสตร์ชาติแบบครบวงจรนะครับพี่น้อง นะฮะ ตลอดระยะเวลาสามเดือนที่ชุดปฏิบัติการเข้ามา ร่วมในพื้นที่เข้ามาปฏิบัติการในพื้นที่บ้านหนองเรือหมู่สองนะครับ สามเดือนเต็มๆนะครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็สิมีกิจกรรม มอบคืนพื้นที่สีขาวให้กับ ชาวบ้านนะครับ ให้กับท่านผู้ใหญ่บ้านผู้นำชุมชนหรือว่าหัวหน้ากลุ่มต่างๆนะครับ หลังจากนั้นก็สิมีกิจกรรมการเล่นกีฬานะครับกิจกรรมการสันทนาการต่างๆนะครับ วันนี้มาร่วมทำบุญนำกันนะครับพี่น้องครับ ฝากพี่น้องกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดกระดิ่งกดแชร์ผมเด้อนะครับหมวดวุฒิหรือคนไทโคครับ
อ่าเบิ อะไรบอก อ๋อ สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัม
เวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิ สีเลนะสุขติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย อินจายทุทวัจนังชนะกายมาเสสันเตนะโสมวิธินาจิตวามนิ ตัสสะภวตุเตชยมังคลานิสัจจัง
สัปปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีกรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย
ให้ออกนะ อานิ ตลายาปิวินาสันตุจเตสสะสยสิทธิทานังลาภังโสทิภะขยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภคังเตภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตา สังฆานุ ภาเวนัสทธาโสทิ ภาวันตุเต อุปัชฌายาคุณตลาจาริโยภะคะลาจามาตาวิตาเทวตายาโมมิตามานุ ลิกา
โอ ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
ทางพญาทายกกติดภารกิจทางเฮ็ดต้นดอกเพิง
สวัสดีครับต้นโพธิ์ใหญ่
แม่นเกิดมาเห็นโลด
ครับ
แม่ก็เลยหกสิบกว่าล่ะ เกิดมาแม่ก็เห็นมันโลด
อืม ลมโพลมไทรเนาะ
จ้า โอ้ย
ลุกยากนั่งยาก
จ้า
สาธุ
คือเปิดที่เราคุยลาบ
โอ้หลายอันหลายแนวตัวนี้แนวกิน ไม่อย่างนั้นล่ะแม่ มีลาบงัว
ลาบงัวก็มี ต้มงัวก็มีข้าวปุ้นก็มีปลาก็มี
ครับผม
ขนมก็มี
ครับ อุดมสมบูรณ์นะแม่เนาะ
อืม
มันหัวหน้าบ่หรือหยังจังว่าอุดมสมบูรณ์
<laughs>
เมื่อเพิ่น
ครับ
อืมออกพรรษา
ออกพรรษา เฮ็ดใส่ช่วงบุญกฐินพอดี
เออ จักหน่อยจักหน่อยมันยากระสาก
ครับ
เอาไปรับดินแล้วแล้ว
เขาประดับดินเมื่อวานนี่เนาะ
อืม
ครับ ยังข้าวสากบาดนี้
นะ
ยังดำนาอยู่บ่
ผู้ดำก็มีผู้บ่ดำก็บ่ก็มี
ยังมีเวลาดำอยู่เนาะครับช่วงนี้เนาะ
อืม
ครับ
ดำก็ดำเขาดอนล่ะ
อ๋อ ผมผมแต่ดำแล้วคือกัน
นอน
แซ่บบ่
เสีย
แซ่บ
<laughs>
แซ่บอยู่
ต้องแซ่บแหล้วเนาะ
พวกลูกกินแล้วบ่
ยังครับ ผมบ่ทันได้กิน เดี๋ยวไปกินตารางพู้นล่ะ คันบ่แซ่บแล้วไปหาหมอเนาะแม่เนาะ
อืม
<laughs>
คันบ่แซ่บอะบ่พอสามมื้อไปหาหมอแล้ว คันบ่สายสามมื้อไปสใจไปหาหมอตายเลย
<laughs>
เลยสิ
อืมไปเลยหั่นไปเลย
สุดยอด ครับ ครับ ได้กินข้าวแซ่บ